สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวที่3กันนะคะ สูตรหวยลาวที่3ของเรานะคะ ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่สูตรที่เราคำนวณกันไว้เมื่อวัน พฤหัสที่4นะคะ โอ้โทษที ในสาย เขาก็ออกในเลข6 1 7นะคะข้างล่าง16นะคะ ก็ในสายที่เราตัดให้กับเพื่อนๆไป ที่สาย8 2 8 3 8 4 8 5ไม่มีนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ตัดที่สาย0ให้กับเพื่อนๆก็ไม่มีนะคะมาติดที่สาย1นะคะ แต่ในสาย1ของเราก็มีแค่15นะคะเพื่อนๆไม่มีที่16และ17นะคะ ก็ ผิดเป็น3งวดเลยนะคะสูตร3ก็ขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา คำนวณต่อกันในชุด วันจันทร์นะคะ ที่8นะคะ มิถุนายนนะคะ63นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันเลยนะคะ มันก็จะคล้ายๆสูตรเดิมอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆก็หวังว่ามันจะเข้า ในเป้าเรานะคะ มันก็จะเป็นแบบเดิมนะคะ ไม่แบบเดิมเท่าไหร่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเลือกคำนวณกันเลยนะคะ1บวก1เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ10 10บวก7เท่ากับ17 17 17บวก7เท่ากับ24นะคะ เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ4นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็น5เป็น6เป็น7นะคะ แล้วก็จะมาอีกชุดหนึ่งนะคะ ถูกนะคะ6 7 8 9 10 17 17 โอเคเท่ากับ24นะคะเรามาดูงวดต่อมา ชุดต่อมากันเลยนะคะ1บวก1เท่ากับ2นะคะ2บวก7เท่ากับ9นะคะ9บวก7เท่ากับ16นะคะ เราจะไม่บวก2นะคะลองดูนะคะ เราจะไม่บวก2นะคะก็จะเป็นได้16นะคะ เอาแต้มหลังก็คือ6นะคะนับเพิ่มแต้มเป็น7เป็น8เป็น9นะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว ถ้าเรา เอางี้ดีกว่านะคะ เราจะทำการเปลี่ยนสูตรนะคะเดี๋ยว เราจะเปลี่ยนสูตรกันนิดนึงนะคะ เราจะบวก2ด้วยนะคะ นะคะเราจะเอาตามนี้เลยนะคะ1บวก1เป็น2 2บวก7 7 8 9นะคะ9บวก7นะคะ9 10 16นะคะ17 18นะคะเราก็จะได้เป็น8นะคะ8นับเพิ่มแต้มเลยนะคะ9 0 1นะคะ นี่เราจะทำตามนี้เลยนะคะ สูตรประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ คู่ชุดที่4นะคะ4 8 4 9 4 0 4 1นะคะ5 8 5 9 5 0 5 1นะคะ6 8 6 9 6 0 6 1นะคะ คู่ชุดที่7นะคะ78 79 70และ71นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เรามารอลุ้นกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสูตรที่เราคำนวณแล้วเราปรับกันนะคะ เราจะปรับกันนิดนึงเพื่อนๆอาจจะเวลาดูสูตรในของแอดแล้วอาจจะแบบงงๆนะคะเพราะว่า แอด เปลี่ยนในนี้เลยนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ พอสูตรนั้นไม่เข้าแอดก็เปลี่ยนในสูตรต่อมาแอดไม่เข้าแอดก็เปลี่ยนกลับไปสูตรต่อมาอะไรอย่างนี้เลยนะคะ นี้เราก็จะมา เล่นกันในชุดนี้นะคะเราจะเล่นกันที่สาย1กันก่อนนะคะ จะติดที่ สาย6นะคะ เราจะลองเล่นกันที่สายนี้ดูนะคะ แอดขอปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ แอดจะตัดกันที่สาย6นะคะ6 7 5 4นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อย่างสีที่แอดแต้มมาเลยนะคะ เราจะเล่นกันในประมาณนี้เลยนะคะ สาย1 1 2 3 4 5 6 7นะคะ และติดอีกสาย7ตัวหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆอาจจะดูเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเผื่อนะคะ กันนะคะ2 4 6 8 10ชุดโอ้โห10ชุดมันจะเยอะไปนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ไปเลือกตัดเอาได้เลยนะคะแอดตัดให้แค่10ชุดนะคะ ขอฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะแอดก็คำนวณสูตรให้กับเพื่อนๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรหวยลาวที่3นะคะ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยนะคะ เพราะมันเป็นการคำนวณสูตรนะคะเพื่อนๆคำนวณสูตร ที่เราคำนวณหาตัวเลขนะคะ แอดก็จะมีการคำนวณสูตรถูกมั่งผิดมั่ง นะคะตามสูตรนะคะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็เล่นกัน พอประมาณนะคะ เพื่อสนุกสนานนะคะ เพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ